เมื่อกี้ตามที่ท่านสื่อมวลชนได้สอบถามเกี่ยวกับตัวสินเชื่อ lgnite Thailand นะครับสินเชื่อ lgnite Thailand ก็เป็นสินเชื่อที่ทางกระทรวงสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำที่ทางกระทรวงการคลังได้ออกมาเพื่อสนับสนุนมาตรการ lgnite Thailand ของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็จะมีอุตสาหกรรมอาหารท่องเที่ยวแล้วก็สุขภาพนะครับเป็น3อุตสาหกรรมหลักนะครับโดยมีวงเงิน 5,000 ล้านบาทเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำที่ปล่อยผ่านธนาคารออมสินนะครับก็จะเข้าไปช่วยเพื่อที่จะสนับสนุนให้ผู้ประกอบการใน3อุตสาหกรรมเป้าหมายเนี่ยเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้นนะครับเข้าถึงสินเชื่อได้ถูกขึ้นแล้วก็จะเป็นการที่จะทำให้อุตสาหกรรมเหล่านี้สามารถเติบโตขึ้นไปได้นะครับในส่วนของตัวสินเชื่อเนี่ยรวมถึงตัวการค้ำประกันสินเชื่อด้วยที่จะเอามาผนวกกันนะครับอย่างที่เราทราบกันว่าผู้ขอสินเชื่อเนี่ยบางทีมีความเสี่ยงที่สูงนะครับเราเลยต้องใช้การค้ำประกันสินเชื่อของบสย.เข้าประกบเพื่อดูดซับความเสี่ยงอันนี้เป็น2มาตรการที่คู่กันนะครับในการที่จะทำให้ผู้ประกอบการใน3อุตสาหกรรมเข้าถึงสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำได้ครับ
รัฐบาลต้อง มีงบประมาณชดเชยให้ออมสินด้วยไหมคะที่ดอกเบี้ยต่ำ
ครับชดเชยไม่สูงเลยครับใช้งบประมาณชดเชยประมาณ 1,000 ล้านนะครับที่จะเข้าไปช่วย สนับสนุนเรื่องของสินเชื่อและอุดหนุนเรื่องส่วนต่างดอกเบี้ยตรงนี้ได้
อันนี้เฉพาะกู้รายย่อยรายละกี่เท่าไหร่อะคะไม่เกิน
ไม่เกิน10 ล้านครับแล้วก็
10 ล้าน
จริงๆวันนี้ทางครม.ก็ได้มีการเพิ่มตัว วิสาหกิจชุมชนพวกสหกรณ์ต่างๆให้ได้มีสิทธิ์เข้าถึงสินเชื่อตรงนั้นได้ด้วยนะครับเพราะเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเกษตรอุตสาหกรรมอาหารนะครับก็มีคอมเมนต์แล้วก็ได้มีการปรับตัว ผู้ที่จะเข้าถึงสินเชื่อเนี่ยให้มีขนาดเล็กลงเพื่อที่ผู้ที่ รายย่อยๆต่างๆก็จะสามารถเข้าถึงสินเชื่อได้
ท่าน